สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อสักครู่เนี้ยตอนที่ผมขับรถมาเนี่ยผมเห็น พี่ ที่คลิปที่แล้วที่ผมถ่ายอ่ะเขายังนอนอยู่ที่เดิมแต่วันนี้เขาเปลี่ยนชุด ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อข้าวให้เขาทานอีกครับแต่ว่าเป็นสำเร็จรูปเลยดีกว่าพวก ก๋วยเตี๋ยวที่กินได้เลยกิน ในถ้วยได้เลย เพราะถ้าเป็นแกงเนี่ยมันไม่มีถ้วยใส่มันจะกินลำบาก เนี่ยครับ พี่เขายังนอนที่เดิมเดี๋ยวเนี่ยถึงแล้วฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ พี่เขายังนอนที่เดิมครับเนี่ยครับยังนอนที่เดิมฮะแต่ว่าเขาชุดเขาเปลี่ยน ก็ สังเกตดู นี่ฮะสังเกตดูก็จะมีขวดน้ำมีแต่ไม่เห็นมีเสื้อผ้านะฮะ เนี่ยครับ สังเกตดูมีขวดน้ำครับ แล้วก็มีของกินนิดหน่อยมีมาม่า ผมว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปซื้ออาหารสำเร็จรูปให้พี่เขาทานดีกว่าครับ เนี่ยครับพี่เขานอนอยู่ ไม่มีผ้าห่มด้วยฮะ โอ้สงสารยุงคงกัดเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปซื้อของที่ตลาด เดี๋ยวเราไปกันเลยครับเดี๋ยว ให้พี่เขานอนนิดนึงฮะให้พี่เขานอนนิดนึงเดี๋ยวเราไปซื้อของที่ตลาดกัน เดี๋ยวเราไปตลาดกันครับเพื่อนๆนี่ครับตลาดอยู่ข้างหน้านี่เองครับ แสดงว่าจุดนี้พี่เขาก็มานอนประจำเพราะว่าแต่ว่าก็ไม่บ่อยนะเพราะว่าผมก็ผ่านแทบทุกวันเพิ่งเห็นวันนี้เป็นครั้งที่สอง เนี่ยข้างหน้าก็เป็นตลาดลำลูกกาแล้วครับข้างหน้าเป็นตลาดลำลูกกา เนี่ยครับข้างหน้าเป็นตลาดลำลูกกาเดี๋ยวเราจะวนไปซื้อ อาหารสำเร็จรูปให้พี่เขานะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อน นี่ครับตลาดลำลูกกามันก็ เขาเรียกตลาดปากทางลำลูกกาครับมันก็เป็นตลาดเล็กๆครับไม่ใหญ่ครับอยู่แถวบ้านผมเองครับ บ้านผมนี่ก็จะคาบเกี่ยวระหว่าง ลำลูกกากับ กรุงเทพนะก็เป็นพวกลูกครึ่งครับฮาฟเขาเรียกพวกฮาฟ ลูกครึ่งระหว่างลำลูกกากับกรุงเทพครับ พวกฮาฟ <laughs> เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับเพื่อนๆ เนี่ยที่จอดรถตลาดครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปซื้อก่อนครับ ฮัลโหลครับ นี่ผมซื้อกับข้าวมาได้แล้วนะครับก็เป็นอาหารสำเร็จรูปว่าจะให้พี่เขาเลยครับเพราะว่า คราวที่แล้วที่ซื้อไปเนี่ยมันเป็นพวกแกงพวกข้าวอะไรเงี้ยมันจะกินลำบากถ้าไม่มีถ้วยใส่แต่ว่าถ้าเป็นอาหารสำเร็จรูปอย่างนี้ครับเนี่ยครับเป็นข้าวผัดฮะ ผมหยิบมาให้ดู เนี่ยครับเป็นข้าวผัด เป็นอาหารสำเร็จรูปเลยก็คือทานในกล่องได้เลยครับนี่ก็มีช้อน มี พริกน้ำส้มเนี่ยครับพริกน้ำปลานะครับก็ทานได้เลยข้าวผัดกุนเชียงกับไข่มั้งครับ ไม่แน่ใจ ได้แล้วอันนี้ก็เป็นขนมปังครับเป็นขนมปัง นี่ครับขนมปัง ก็อิ่มท้องอยู่ครับ มื้อนี้อิ่มท้องอยู่ครับ ที่ผมไม่ซื้อน้ำเนี่ยเพราะว่าผมเห็น ขวดน้ำเขาตั้งเยอะเลยครับแสดงว่าน้ำเขามีเยอะแล้วแต่ว่า ข้าวนี่คงยังไม่มี แต่เสื้อผ้านี่ผมไม่เห็นเขามีถุงใส่เลยนะ แต่คราวที่แล้วเขาใส่ชุดลายเสือแล้วผมจำได้แต่คราวนี้เขาใส่ชุดหนึ่งแสดงว่าเขาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแต่ว่าไม่รู้ว่าเสื้อผ้าเขา เอาไปไว้ที่ไหน แต่เนี่ยผมเพิ่งเห็นเขาครั้งที่สองครับ เดี๋ยว จัดใส่ก่อนใส่กล่องก่อนนะครับเพื่อนๆ ใส่กล่องเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเราก็จะขับเอาไปให้เขา2 ถุงเลย ตอนนี้เขานอนหลับอยู่เดี๋ยวเราก็ไปปลุกเขาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราขับรถวนไปให้พี่เขานะครับ เอาอาหารไปให้พี่เขา เดี๋ยวต้องขับวนครับนี่ครับนี่คือถนนพหลโยธินนะครับ นี่คือถนนพหลโยธินปากทางลำลูกกาครับเขาเรียกถนนพหลโยธิน เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเขตกรุงเทพนะฮะตะกี้ที่เราอยู่ตลาดนี่คือเขตลำลูกกาครับ กรุงเทพผสมลำลูกกาครับ เป็นพวกลูกครึ่งเดี๋ยวเราต้องกลับรถใต้สะพานกลับรถนะ เรากลับรถแล้วเราก็ต้องไปกลับรถอีกทีนะฮะใต้สะพานที่จะไป สี่มุมเมืองครับ อันนี้เขาเขตอันนี้คือเขตดอนเมืองนะฮะ อันนี้คือเขตดอนเมืองครับ มันอยู่ติดกับเขตลำลูกกา นี่ครับ เขตดอนเมืองจะสุดแค่นี้ครับ ต่อไปก็เป็นเขตลำลูกกาแล้วครับ เราไม่ได้ขึ้นสะพานนะฮะถ้าขึ้นสะพานนี่พอลงสะพานปุ๊บก็เป็นตลาดสี่มุมเมืองเลยนะครับเป็นตลาดสี่มุมเมือง แต่เราไม่ได้ขึ้นสะพานนะเราจะไปกลับรถใต้สะพาน เนี่ยครับที่ขึ้นเนี่ยสะพานไปรังสิตนะครับ พอลงสะพานปุ๊บก็เป็นตลาดสี่มุมเมืองเลยครับที่คนเข้ามาซื้อของกันนะครับนี่ครับตลาดใหญ่แล้วสี่มุมเมืองระดับประเทศเลยครับ ตลาดสี่มุมเมืองนี่มีมาก่อนตลาดไทยนะแต่เมื่อก่อนมีแค่ตลาดเดียวนะตลาดค้าส่งเนี่ยทุกคนต้องมาซื้อของที่ตลาดสี่มุมเมืองฮะเนี่ยฮะข้างบน แต่เราต้องกลับรถ เรากลับรถแล้วก็เข้าตรงปากทางลำลูกกาครับ ซ้ายมือก็เป็นกรมทหารนะของฐานอากาศนะกรมทหารต่อสู้อากาศยานครับ ของฐานอากาศ เนี่ยเราต้องกลับรถมาทีแล้วเราก็จะเข้าเส้นลำลูกกาครับ ก็รถจะเยอะหน่อยครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะตีซ้ายนะตีซ้ายเข้าลำลูกกาครับ เดี๋ยวหาจังหวะตีซ้ายก่อนนะได้แล้วตีซ้ายเข้าลำลูกกา อันนี้ก็เป็นสนามกีฬาทูปะเตมีนะฮะเนี่ยที่เราเห็นนะครับสนามกีฬาทูปะเตมีของกองทัพอากาศครับ เนี่ยอันนี้คือแยกลำลูกกานะครับเนี่ยแยกเขาเรียกแยกปากทางลำลูกกาครับตรงเนี้ย ขวามือนี่คือตลาดที่เราไปซื้อกับข้าวตะกี้นะครับเนี่ยขวามือ อันนี้ซ้ายมือคือสนามกีฬาทูปะเตมีนะฮะเนี่ยครับ สนามกีฬาทูปะเตมี เนี่ยครับพี่เขานอนอยู่ตรงเนี่ยป้ายรถเมล์หน้าเห็นไหมขวามือครับป้ายรถเมล์หน้าขวามือเห็นไหมเขานอนอยู่ เนี่ยครับเห็นไหมฮะเขานอนอยู่ มีนั่นบังหน่อยเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้ครับกลับรถข้างหน้า เขานอนอยู่ เนี่ยครับเรากลับรถข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมีปั๊มน้ำมันนะเห็นไหมฮะ กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่า ถนนมันขรุขระนิดนึงครับ แต่รถจะเยอะหน่อย เดี๋ยวเรากลับรถก่อนครับ นี่ก็เป็นสนามกอล์ฟนะเห็นไหมฮะทางซ้ายมือครับเนี่ยครับสนามกอล์ฟทูปาเตมีเมื่อก่อนผมก็มาตีบ่อยครับตี อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งฮะแต่ตอนนี้เลิกเล่นไปแล้วฮะ ตอนนี้ไม่ได้ตีแล้วครับเลิกเล่นไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับรถแล้วฮะ กลับรถเดี๋ยวเราก็จะไป เอาอาหารไปให้พี่เขานะเขานอนอยู่ครับ เนี่ยถึงแล้วครับถึงแล้วครับ เขานอนอยู่ เดี๋ยวผมต้องไปเรียกเขาอะครับเนี่ยครับเขานอนอยู่ เนี่ยครับเขานอนอยู่ ลง แต่ผมจะไม่เอากล้องลงไปนะครับเดี๋ยวกล้องไว้ที่รถนี่แหละครับแต่ว่าจะ ตัวคนจะลงไป เดี๋ยวผมจะลงไปแล้วนะครับเอามาให้พี่ นะครับเพื่อนๆพี่เขาดูขนมที่เราเอาไปให้เขา สงสารเขาครับเนี่ยครับ ก็ น่าสงสารเขาครับเนี่ยเขาก็นอนอยู่ ผมไม่เห็นเขามีเสื้อผ้าเลยนะครับเนี่ยคือไม่เห็นเลยครับ พยายามมองอยู่แต่ว่าเขามีน้ำเยอะครับพี่เขามีน้ำเยอะ เขาก็นิสัยดีนะฮะพอเรียกเขาเขาก็ตื่นมาเลยฮะแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มแย้มเลยฮะ นี่ครับแต่ว่า ไม่เห็นมีถุงเสื้อผ้านะ เห็นมีถ้วยมาม่าแสดงว่าเขากินของคือถ้าเราซื้อเป็นกลับไปเนี่ยเขา ไม่มีถ้วยใส่ครับผมไม่เห็นเขามีถ้วยเลยนะเนี่ย พวกถ้วยกับถุงเสื้อผ้าเนี่ยไม่มีวันนี้ก็ไม่เห็นมีผ้าห่มเลยนะฮะ น่าสงสารเขาครับ ก็ทำได้แค่นี้ครับทำให้เขาอิ่ม สักมื้อหนึ่งก็ยังดีครับเพื่อนๆถ้ายังไงขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับเดี๋ยวผมจะไปก่อนแล้วนะครับ ครับนี่ครับเขาได้ยินเสียงรถ ไลฟ์คลิปนี้ด้วยการค่อยๆไปนะครับ